เรามา Chidlom Vibe with 28 CHIDLOM กันดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไปช้อปปิ้งในเมืองมานะคะ ก็เลยผ่านมาแถวนี้อยากจะพามาชมโครงการหรูแถวย่านชิดลมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ใจกลางเมืองขนาดนี้นะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีสวนขนาดใหญ่ที่มีธรรมชาติมากมายขนาดนี้เลยค่ะ และที่ที่ป้ออยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า Jewel Sanctuary Courtyard ของ ยี่สิบแปด ชิดลมค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่สีเขียวมากถึง สอง ใน สาม ของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าธรรมชาติสุดๆเลย วันนี้ป้อเลยมีไอเดียเก๋ๆนะคะ หลังจากช้อปปิ้งเสร็จว่าเรามา Chidlom Vibe with ยี่สิบแปด ชิดลมกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไว้ใช้นั่งรอเพื่อน หรือว่าจะนั่งรอใครเนี่ยก็ไปนั่งได้ค่ะ แล้ววันนี้ป้อกำลังนัดให้คนเอาของมาให้ป้ออยู่ค่ะ และนอกจากล็อบบี้นะคะ ยังมี library นะคะสำหรับคนที่ชอบนั่งอ่านหนังสือทำงานก็ไปนั่งได้ค่ะ ชิลๆเงียบๆอยู่ในห้องค่ะ ค่ะป้อได้ของแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โห ใหญ่มาก ขอบคุณนะคะ concierge ที่นี่น่ารักมากเลยอะก็ชอบดูหนังฟังเพลงค่ะ แล้วก็ชอบช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรสวยงามแบบซื้อหมด จริงๆป้อชอบคอนโดสองห้องนอนค่ะ ก็แบบมีพื้นที่กว้าง และถ้าให้ดีมากๆก็คือมีที่จอดรถสองคัน อย่างที่นี่นี่ก็คือแบบเห็นปุ๊บแล้วแบบชอบเลย ชอบที่มันใกล้รถไฟฟ้า ไปไหนมีที่ช้อปปิ้งแบบสะดวกอะไรเงี้ยอยู่ในเมืองอะ ที่ชอบที่สุดคือห้องนอนแยกกันแบบรู้สึกมันส่วนตัวดี แล้วก็ในห้องนอนมีระเบียงด้วย ยิ่งวิวมองไปข้างนอกนี่คือแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็ที่เนี่ยโต๊ะกินข้าวก็ใหญ่มาก คืออันนี้ยิ่งแบบยิ่งชิลมาก เพราะว่าปกติแล้วเพื่อนอาจจะมาปาร์ตี้เยอะ ห้องนั่งเล่นก็กว้าง เรารู้สึกว่า space ตรงนี้ดีมากๆ มันตอบโจทย์แบบเวลาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย และที่เนี่ยค่ะ ตึกเขาดีไซน์โดยดีไซเนอร์ระดับ world class เลยนะคะ คือชอบมากเลยสรุปแล้วปอเริ่มชอบหลายอย่าง ชอบอีกก็อาจจะเป็น walk-in closet เพราะว่าด้วยความที่ซื้อของเยอะเสื้อผ้าเยอะ มีตู้เสื้อผ้าอย่างนี้ มันให้ feel เหมือนแบบเราได้อยู่ในบ้านเนาะ มันก็แบบเออ มันไม่อึดอัดอะสรุปแล้วคือที่นี่ดีทุกอย่างชอบหมดเลยค่ะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมาเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน พอดีอยากใส่ชุดใหม่ ชุดพร้อมแล้วเดี๋ยวก่อนขึ้นข้างบนเราไปเตรียมม็อกเทลกันดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ และนี่คือ Skylab Pool นะคะสระว่ายน้ำที่นี่ยาวมาก บรรยากาศตอนเย็นนี้อากาศดีมากเวอร์ เดี๋ยวป้อจะพาไปดูว่าตรงเนี้ยมันเห็นวิวกรุงเทพ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยตามมาดูเลยนะคะ ค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่า ยี่สิบแปด CHIDLOM เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วด้วยไลฟ์สไตล์ของป้อเนี่ยคือชอบช้อปปิ้งมาก จากที่นี่เนี่ยนะคะเดินไปเซ็นทรัล CHIDLOM เนี่ยแค่ หนึ่งร้อย เมตร ถัดไปก็คือเป็นเอมบ s ซีและถ้าอีก สองร้อย เมตรเนี่ยก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส สามารถนั่งไปที่ไหนก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเกสรแต่ถ้าอยากจะไปพารากอนเนี่ยก็คือขับรถไป สอง นาทีก็ถึงแล้วค่ะ สะดวกสุดๆ ใกล้มากทุกที่ช้อปปิ้งเพลิน วันนี้ป้อก็ดูครบทุกจุดของ ยี่สิบแปด CHIDLOM แล้วนะคะ แต่ที่ถูกใจสุดๆ ก็คือต้องเป็นห้อง Courtyard Suites สุด limited ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านบาท เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ เลยนะคะสำหรับบรรยากาศแบบนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ แถม Facility ยังครบสุดๆ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไลน์มาสอบถามข้อมูล หรือว่าติดต่อมาขอดูห้องตัวอย่างกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราลาไปกับวิวสวยๆของกรุงเทพมหานครกันค่ะ